สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน MARINES 1 จะขอพาทุกท่านไปพบกับเทอร์โมบาริก ระเบิดประสิทธิภาพสูง ที่สามารถทำให้มนุษย์กลายเป็นไอได้ในพริบตา ให้เสียงภาษาไทยโดย แง่ทราย เมื่อถามว่าเทอร์โมบาริกคืออะไร คำตอบที่ได้ก็คือเทอร์โมบาริก เป็นระเบิดสุญญากาศที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้กวาดล้างกำลังฝ่ายข้าศึก ที่ทำการตั้งรับอยู่ในเมือง ในที่มั่นแข็งแรง ยานเกราะของข้าศึก หรือใช้กับหน่วยทหารภาคพื้นดิน เป็นระเบิดที่มีอานุภาพสูงเมื่อเทียบกับระเบิดธรรมดาที่มีขนาดเท่ากัน เทอร์โมบาริก มีหลักการทำงานแบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอนคือ เมื่อระเบิดถูกยิงออกจากเครื่องยิงจรวด หรือถูกปล่อยออกจากเครื่องบินจนถึงระยะที่กำหนด ระเบิดจะเกิดการระเบิดขนาดเล็ก เพื่อปลดปล่อยละอองสารเคมีที่บรรจุอยู่ภายใน ซึ่งมีอยู่หลายชนิด ตั้งแต่เอทิลีนออกไซด์ โพรพิลีนออกไซด์ แอมโมเนียมไนเตรต PETN ชนิดผง อลูมิเนียม หรือผงแมงกานีสขนาดเล็ก ที่มีความสามารถในการเพิ่มอุณหภูมิความร้อนของระเบิดให้มีอานุภาพสูงขึ้น หลังจากเกิดการระเบิดในครั้งแรก กลุ่มสารเคมีก็จะกระจายตัวปกคลุมพื้นที่เป้าหมาย ปะปนไปกับอากาศโดยรอบ โดยเล็ดลอดเข้าไปตามช่องของที่กำบัง ในที่มั่นแข็งแรง หรือภายในอาคารที่ข้าศึกใช้เป็นที่กำบังซ่อนพราง ในขณะเดียวกันก็ทำให้เกิดความร้อนเพื่อเพิ่มความสามารถในการทำปฏิกิริยาของสารเคมีในอากาศ โดยใช้ออกซิเจนในบรรยากาศเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาออกซิเดชัน จนเมื่ออุณหภูมิสูงถึงเกณฑ์ที่กำหนด สารเคมีที่กระจายตัวในอากาศ ก็จะเกิดการระเบิดในครั้งที่ 2 ที่รุนแรงกว่าครั้งแรก ครอบคลุมพื้นที่มากถึง 300-500 ตารางเมตร การระเบิดจะทำให้เกิดเปลวไฟขนาดใหญ่ ส่งผลให้ทหารที่อยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลางของแรงระเบิด ถูกเผาไหม้อย่างรุนแรงจนอาจกลายเป็นไอได้ในพริบตา เนื่องจากเปลวไฟมีอุณหภูมิสูงถึง 2,500 ไปจนถึง 3,000 องศาเซลเซียส และมีแรงอัดระเบิดขนาด 10,000 ปอนด์ต่อตารางเมตร ที่สะท้อนกลับไปกลับมาจนสร้างแรงกดทับและสร้างแรงผลักมหาศาล ส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจ หู ตา และอวัยวะภายในของทหารที่อยู่ในรัศมีระเบิด จนอาจถึงแก่ความตายได้ในทันที เทอร์โมบาริก เริ่มใช้ครั้งแรกโดยกองทัพเยอรมัน ในสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งใช้ยิงจากเครื่องยิงจรวดเนเบเวเฟอร์ 6 ลำกล้องขนาด 15 เซนติเมตร ในแนวรบด้านตะวันออก แต่ก็ยังไม่มีการพัฒนาเท่าที่ควร จนกระทั่งสหรัฐได้นำมาใช้ทำลายที่มั่นและกับระเบิดสังหารบุคคลในสงครามเวียดนาม ช่วงปี 1960 เมื่อเล็งเห็นถึงประสิทธิภาพของระเบิดเทอร์โมบาริกที่สหรัฐใช้ในสงครามเวียดนาม รัสเซียจึงเริ่มให้ความสนใจ และหันมาพัฒนาระเบิดเทอร์โมบาริกเช่นกัน โดยมีแนวความคิดที่จะติดตั้งระเบิดเทอร์โมบาริกบนจรวด เพื่อใช้กับเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง สำหรับให้การสนับสนุนการเข้าตีของทหารราบ และใช้ทำลายที่มั่นแข็งแรง ไปจนถึงยานพาหนะของข้าศึก โดยเริ่มพัฒนาตั้งแต่ปี 1971 ไปจนถึงปี 1979 โดยโรงงานออมเทคมัชประเทศรัสเซีย กระทั่งในปี 1980 การพัฒนาก็แล้วเสร็จ และมีชื่อเรียกว่า TOS-1 Buratino Buratino เป็นชื่อที่ตั้งตามตัวละครจากหนังสือ The Golden Key ของอเล็กซี่ นิโคลาเยวิช เนื่องจากเครื่องยิงจรวดมีขนาดใหญ่และยื่นออกไปข้างหน้า ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับจมูกของตัวละครในหนังสือนั่นเอง บูราติโนมีช่องบรรจุขีปนาวุธจำนวน 30 นัด สำหรับใช้ยิงขีปนาวุธแบบเทอร์โมบาริก หรือระเบิดเพลิง ขนาด 220 มิลลิเมตร มีระยะยิงตั้งแต่ 400 ไปจนถึง 4,500 เมตร และได้นำไปติดตั้งร่วมกับโครงสร้างของรถถังแบบ T-72 ที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล V841 ที่ให้กำลัง 840 แรงม้า เพื่อเพิ่มความคล่องตัว สามารถปฏิบัติงานร่วมกับรถถังและหน่วยทหารราบในการปฏิบัติการรบด้วยวิธีรุก กระทั่งในปี 2001 รัสเซียได้ทำการปรับปรุง TOS-1 Buratino ให้กลายเป็น TOS-1 Solntsepek โดยการติดตั้งเกราะป้องกันบริเวณแท่นปล่อยจรวดทำให้มีน้ำหนักบรรทุกลบเพิ่มเป็น 46.5 ตัน แต่ก็ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล V84MS ขนาด 12 สูบ ที่ให้กำลังสูงสุด 1,000 แรงม้า สามารถทำความเร็วได้ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระยะปฏิบัติการอยู่ที่ 500 กิโลเมตร ทั้งยังลดจำนวนท่อยิงจาก 30 ท่อยิง เหลือเพียง 24 ท่อยิงเท่านั้น แต่ก็ได้เพิ่มขนาดของขีปนาวุธจาก 173 กิโลกรัม เป็น 217 กิโลกรัม ทำให้เพิ่มระยะยิงจาก 4.5 กิโลเมตร เป็น 6 กิโลเมตร และหากยิงขีปนาวุธทั้งหมด จะสามารถทำลายเป้าหมายครอบคลุมพื้นที่ได้มากถึง 40,000 ตารางเมตร ตลอดช่วง 2 ทศวรรษที่ผ่านมา รัสเซียได้พัฒนาให้ระเบิดเทอร์โมบาริก สามารถนำไปใช้กับอาวุธได้หลากหลายประเภท จากระเบิดมือไปจนถึงเครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถัง RPG-7 และในปี 2007 ได้ทำการทดสอบระเบิดเทอร์โมบาริก Father of All Bomb หรือ FOAB ซึ่งมีอานุภาพเท่ากับระเบิดไดนาไมต์ขนาด 44 ตัน และสร้างแรงระเบิดรุนแรงคล้ายกับระเบิดนิวเคลียร์ได้อีกด้วย นอกจากนี้ รัสเซีย ยังได้นำระเบิดเทอร์โมบาริกไปใช้ในหลายสมรภูมิ ทั้งในอัฟกานิสถาน ในสงครามเชเชน และล่าสุดถูกใช้ในสงครามกับยูเครน รบกวนฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน MARINES 1 ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ